เทพพิชิตศึก ตอนบอกกล่าวเล่าต้นตอ แม่ชีเทวดากวาดตามายังปึงซองยี่ถามว่า เด็กเอ้ยตอนที่ซือแปะเจ้าใช้เจ้าลงจากเขาได้สั่งว่ากะไร ปึงซองยี่กล่าวว่าซือแปะใช้ศิษย์มากราบพบซือเจกเพื่อขอให้ซือเจกชี้แนะเคล็ดกระบี่ของซือโจต่อศิษย์ แม่ชีเทวดาหน้าแปรเปลี่ยนกลับกลายเนิ่นนานไม่กล่าววาจา ปึงซองยี่ครุ่นคิดในใจ หรือเรากล่าวผิดไปดูท่าที่ซือเจกไม่ชมชอบการฝึกปรือฝีมือ สายตายามกวาดมองเหลือบเห็นจดหมายที่วางบนต่างรีบกล่าวว่า ซือแปะบอกว่าซือเจกพอเห็นจดหมายจะเข้าใจเอง วาจาพอกล่าวจากปากเพิ่งฉุกคิดว่าจดหมาย ของซือแปะเป็นกระดาษขาวแผ่นหนึ่ง ได้ยินแม่ชีเทพดาแค่เสียงดังๆกล่าวว่า มิผิดเราเข้าใจเจตนาของซือแปะเจ้า ปึงซองยี่พอฟังกลับมึนงงสงสัยซือแปะไม่ได้เขียนอักษรแม้สักตัวเดียว มิทราบซือเจกเข้าใจได้อย่างไร เห็นแม่ชีเทวดาเมื่อมองกระดาษขาวของซือแปะคล้ายกับบนกระดาษขาวเขียนเต็มไปด้วยถ้อยร้อยความเรียง ปึงซองยี่แม่รอบสงสัยแต่ไม่กล้าถามไถ่ พระได้ยินเสียงฝีเท้าเร่งร้อนแม่ชีน้อยหุ่นยี่พิ้วกายเข้ามากล่าวว่าซือแปะเชิญรับประทานอาหาร แม่ชีเทวดาค่อยสะท้านจากผวังค์กล่าวกับปึงซองยี่ว่าเด็กเอ้ยมีวาจาใดรอจนรับประทานอาหารแล้วค่อยสนทนากัน ปึงซองยี่ก็รู้สึกหิวโหยดังนั้นติดตามแม่ชีเทวดาสองอาจารย์กสิทธิ์ไปยังห้องอาหารแม่ชีน้อยหุ่นยี่เห็นปึงซองยี่รับประทานอย่างมุมมามต้องรอบหัวเราะในใจปึงซองยี่ถูกจ้องมองจนกระกวนรับประทานอิ่ม หนามเพียงแปดส่วนก็กล่าวว่า ศิษย์อิ่มแล้วแม่ชีเทวดายิ้มพลางกล่าวว่า ภายหน้าเจ้าต้องรับประทานอาหารในที่นี้ทุกวัน ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ ปึงซองยี่ฉุกใจคิด วาจาของแม่ชีเทวดาเท่ากับบอกใบ้ร่างตนเองอยู่ที่นี้ชี้แนะวิชาฝีมือต่อตนเอง เมื่อกลับถึงห้องพักแม่ชีเทวดาพันถามว่า เด็กเอ๋ยซือแปะเจ้าเก็บรักษาภาพวาดของซือโจ้เจ้าไม่ทราบเจ้าพบเห็นหรือไม่ ปึงซองยี่กล่าวว่าศิษย์พกนำภาพวาดของซือโจ้มาด้วยพางรั้วแพรขาวที่วาดรูปซือโจ้จะอกเสื้อประคองส่ง ต่อแม่ชีเทวดาแม่ชีเทวดารับภาพวาดไว้แขวนบนผนังกราบการอย่างนอบน้อมสามครั้งค่อยยืดกายขึ้นกล่าวว่า เด็กเอ๋ยซือโจ้เจ้าเป็นอัจฉริยะบุรุษในรอบร้อยพันปี ซือแปะเจ้าเคยบอกต่อเจ้าหรือไม่ ซือแปะเคยกล่าวเช่นนั้น แม่ชีเทวดากล่าวว่า ซือแปะเจ้าสังกัดสำนักอาจารย์ก่อนเราหนึ่งปีแต่เนื่องเพราะได้รับคำสั่งให้ออกประกอบวีรกรรมในยุทธจักรจึงอยู่ร่วมกับซือโจ้เจ้าเพียงสิบปี เราแม้สังกัดภายหลังแต่อยู่ปรนิบาตซือโจ้เจ้าตลอดเวลาจบจนท่านผู้เฒ่าสำเร็จมรรคผล หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อซือแปะเจ้าแม้มีส่วนศาสตร์เหมาะกับการฝึกปรือวิชาบูแต่ยังด้อยสีปัญญาไม่อาจรับมรดกฝีมือของซือโจ้เจ้าหมดสิ้น ปึงซองอี้กล่าวว่าซือแปะบอกต่อศิษย์ว่าถ้าผู้เฒ่าเรียนรู้วิชาฝีมือของซือโจ้เพียงห้าหกส่วน ซือแปะเจ้ามีสีปัญญาพื้นเพธรรมดาขับลอกเลียนพี่เยี่ยงซือโจ้เจ้าสยบหมู่มารได้เพียงลำพังยามเมื่อเขาเสียชีวิต ยุทธจักรคงปั่นป่วนวุ่นวายแล้ว ก่อนที่ศิษย์จะกราบกรานซือแปะเป็นอาจารย์ท่านผู้เฒ่าเคยกล่าวกับศิษย์เช่นนี้ แม่ชีเทพดาทอดถอนใจกล่าวว่า ซือเฮียเอ่ยหากท่านสำนึกตัวแต่แรกวันนี้คงไม่ประสบวาระสุดท้ายแล้ว เอ่ยถึงตอนนี้สองตาพลันเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำ ปึงซองยี่ไม่กล้าชมดูรีบก้มศีรษะลง ชั่วครู่ให้หลังแม่ชีเทวดาค่อยกล่าวว่า เด็กเอ๋ยเจ้าพักผ่อนในที่นี้คืนหนึ่งวันพรุ่งนี้ค่อยฝึกปรือฝีมือเพิ่มเติม น้อมรับทราบ อารามอ้อหุ้นอามของอาตมามีห้องหาเพียงสามหลัง ห้องครัวและห้องอาหารไม่อาจพำนักหากไม่ตำหนิอารามอาตมาซอมซ่อ ก็อาศัยที่โบสถ์หลังกึ่งกลางปึงซองงี้รับคำล่าถอยออกจากห้อง พอก้าวเข้าโบสถ์หลังกึ่งกลางเห็นมุมโบสถ์ตั้งเตียงเล็กๆเตียงหนึ่งแม่ชีน้อยหุ่นยี่กำลังปูผ้าที่นอนให้ ปึงซองยี่สาวเท้าเข้าหาแกรมเบาๆกล่าวว่า รบกวนซือเจ๊แล้วหุ่นยี่คล้ายคิดไม่ถึงว่าปึงซองยี่จะออกมารวดเร็วป่านนี้พอฟังซุ้มเสียงคล้ายสะดุ้งคราหนึ่งใบหน้าแดงระเรื่อขึ้นกล่าวว่า ซือตีเป็นอาคันตุกะเราย่อมสมควรดูแลซือแปะเล่า ซือเจกให้ข้าพเจ้าพักผ่อนก่อนวันพรุ่งนี้ค่อยฝึกปรือกระบี่หุ่นยี่หมดศีรษะผิวกายออกจากโบสถ์ ปึงซองยี่ก้าวขึ้นบนเตียงซึ่งปูจากแผ่นไม้นั่งขัดสมาธิโคจรพลางชั่วครู่ก็เข้าสู่ภวังค์เคลิบเคลิ้ม ค่ำคืนนี้ไร้เรื่องราวเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ชีเทวดาก็ปลุกเรียกปึงซองยี่มายังลานศิลาหน้าอารามฝึกซ้อมเพลงกระบี่ฝ่ามือเที่ยวหนึ่ง แม่ชีเทวดายืนแย้มยิ้มจบจนปึงซองยี่ไร่รามเพลงกระบี่ฝ่ามือจบสิ้น คุกเข่าขอคำแนะนำแม่ชีเทวดาค่อยกล่าวว่า เด็กเอ๋ยเจ้าคิดสร้างชื่อเสียงในยุทธจักรด้วยพลังฝีมือในปัจจุบันของเจ้าสามารถจัดอยู่ในทำเนียบยอดฝีมือแล้ว ปึงซองยี่กล่าวว่าศิษย์สำนึกตัวว่าด้อยปัญญาขอซือเจกแนะนำเพิ่มเติม ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่สติปัญญาของเจ้าซือแปะเจ้าสามารถอบรมเจ้าถึงขั้นนี้ นับว่าทุ่มเทอย่างสุดความสามารถแล้ว หากแม้นเราคาดเดาไม่ผิดซือแปะเจ้าคงใช้ตำรับ ยาของซือโจเจ้าเพิ่มพลังการฝึกปรือแก่เจ้า ซือแปะปรุงตัวยามากมายหลายขนาดชะล้างไขเปลี่ยนกระดูกผัดกล้ามเนื้อศิษย์เพิ่มพลังการฝึกปรือของศิษย์ แม่ชีเทวดายิ้มพลางกล่าวว่า นั่นก็ใช่แล้วไม่เช่นนั้นด้วยอายุเยี่ยงเจ้าไม่อาจมีพลังการฝึกปรือลึกล้ำกว่าห้าสิบปีซือเฮียมักมีความคิดพลิกฝืนธรรมชาติคราครั้งนี้นับว่าประสบความสำเร็จแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ เด็กเอ๋ยซือแปะเจ้าบอกน้ำเพลงกระบี่แขนงนี้ต่อเจ้าหรือไม่ ปึงซองนี้ใส่หน้ากล่าวว่าไม่ได้บอกเจ้าทราบหรือไม่ว่าซือแปะเจ้าจะไหนไม่ได้บอกน้ำเพลงกระบี่ต่อเจ้า เรื่องนี้ศิษย์ไม่เข้าใจ แม่ชีเทวดากล่าวว่า ตอนที่ซือโจ้เจ้าบัญญัติเพลงกระบี่ชุดนี้ความจริงมีสิบสองกระบวนท่าขนานนามเล้งเกี้ยจับยี่เกียมสิบสองกระบี่มังกรทะยาน เนื่องเพราะเพลงกระบี่ชุดนี้พอได้ลำใช้ออกคล้ายมังกรเหินหาวทะยานฟ้า จึงขนานนามมังกรทะยาน หลังจากที่ซือโจ้เจ้าท่องเที่ยวในยุทธจักรหลายปี พบว่าสิบสองท่ากระบี่นี้แม้เป็นเอกในเพลงกระบี่แต่ยังมีส่วนต้องแก้ไข ดังนั้นใช้เวลาห้าปีคายกากเหลือแต่แก่นสาร ย่นย่อเป็นแปดกระบวนท่าเรียกว่าแปดกระบี่มังกรทะยาน ปึงซองยี่กล่าวว่าซือโจเป็นยอดคนแห่งยุคย่อมมีความสามารถเหนือปุถุชน ซือโจเจ้าเป็นอัจฉริยบุรุษจริงๆซือแปะเจ้าหลังจากฝึกปรือฝีมือสำเร็จลงจากเขา ซือโจเจ้าก็แก้ไขแปดกระบี่มังกรทะยาน เพิ่มเติมกระบวนท่าที่ทรงอานุภาพยิ่งกว่าท่าหมื่นทานคืนสู่ต้นตออีกท่าหนึ่ง ปึงซองยี่กล่าวว่าซือเจกเท่าที่ศิษย์ทราบท่าหมื่นทานคืนสู่ต้นตอแฝงเคสความพลิกแพลงห้าประการเพียงกระบวนท่านี้ศิษย์ต้องใช้เวลาเจ็ดเดือนค่อยเรียนรู้ได้ เออเก้ากระบี่มังกรทะยานนับเป็นสุดยอดของกระบี่ซือแปะเจ้าเรียนรู้เพียงแปดกระบี่ ก็ได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้ากระบี่หากเจ้าสามารถร่ำเรียนวิชาฝีมือซือโจ้เจ้าจนหมดสิ้น จะมีความสำเร็จเหนือล้ำกว่าซือแปะเจ้า หากศิษย์มีวันเช่นนั้นล้วนเป็นการประทานจากซือเจก แม่ชีเทวดายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ซึ่งความจริงเราเพียงถ่ายทอดฝีมือแทนซือโจ้เจ้า หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวเสริมขึ้น แต่เราต้องบอกล่วงหน้าก้าวกระบี่มังกรทะยานยังไม่นับเป็นไม้ตายสุดยอดของบูลิม ปึงซองยี่งงงันวูบจึงกล่าว หรือในยุทธจักรยังมีคนมีฝีมือกล้าแข็งกว่าซือโจ้ ในยุทธจักรยังไม่มีคนเหนือล้ำกว่าซือโจ้เจ้าแต่มีคนกล้าแข็งกว่าพวกเจ้าสองอาจารย์กสิทธิ์ วาจานี้หมายความกะไรหรือ แม่ชีเทวดาระบายลมหายใจกล่าวว่า เด็กเอ๋ยสรรพสิ่งในใต้ล่ามีสิ่งสะกดข่มกันเองเคล็ดวิชาฝีมือก็ไม่หลุดพ้นจากหลักเกณฑ์ข้อนี้ ปึงซองยี่เข้าใจด้วยปัญญาไหวกล่าวว่า ใช่แล้วในยุทธจักรมีวิชาฝีมือแขนงหนึ่งสามารถสะกดข่มก้าวกระบี่มังกรทะยานหรือ เจ้าจางฉลาดยิ่งคาดเดาถูกต้องเจ็ดแปดส่วนซือเจกผู้ใดสามารถบัญญัติวิชาฝีมือสะกดข่มเพลงกระบี่ของซือโจเหรอ แม่ชีเทพดากล่าวว่า ซือแปะเจ้าบอกชื่อฉายาซือโจเจ้าต่อเจ้าหรือไม่ไม่ได้บอก ครั้งกโน้นซือโจเจ้าถูกยกย่องเป็นเกียมเซี่ย ปราดกระบี่ มีนามเล้งเถียวคุ้งเจ้าสมควรจดจำไว้ ศิษย์จดจำได้แล้วแม่ชีเทวดาขบคิดแล้วกล่าว เมื่อเจ็ดสิบปีก่อนซือโจเจ้าเข้าสู่ยุทธจักรทั้งที่อยู่ในวัยเยาว์เนื่องเพราะมีพลังฝีมือลึกล้ำสุดสูงประกอบหน้าที่ผดุงคุณธรรม ธรรมะไม่ถึงหนึ่งปีมีชื่อเสียงระบือลือลั่นตอนนั้นในยุทธจักรประจวบ ปรากฏอาคันตุกะคลุมหน้าขึ้นสองคนเนื่องเพราะต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองจึงลงมือโดยไม่คำนึงถึงวิธีการที่ใช้ภายในหนึ่งเดือนถล่มรางโจรสิบเจ็ดแห่งครึ่งปีให้หลังกล้าคุมตัวเจ้าสำนักมาตรฐานไป ปึงซองอีถามโพร่งว่า คนทั้งสองมีความเป็นมาอย่างไรกลับกล้าฆ่าคุมตัวหกเจ้าสำนักมาตรฐานด้วย พวกมันมาจากตังไฮทะเลบุรพา หกเจ้าสำนักถูกฆ่ากุมย่อมกระตุ้นโทสะของศิษย์ในสำนักสองผู้โสเสียวเล่มยี่เสนอหน้าออกชักชวนยอดฝีมือค่ายสำนักมาตรฐานสิบคนนัดพบผู้คุมหน้าทั้งสองในหุบเขาแถบภูเขาเทียนไทซัว เพื่อสอบถามคนทั้งสองว่ากล้าคุมหกเจ้าสำนักไปด้วยจุดประสงค์ใด ปึงซองนี้ซักถามว่า ทั้งสองตอบว่าอย่างไรหรือ คนทั้งสองมีจิตทะเยอทะยานจุดประสงค์ที่กล้ากุมหกเจ้าสำนักเพราะต้องการให้บูลิมตงง้วนสยบอยู่ใต้อำนาจพวกมัน คนทั้งสองยโสพยองนักมิทราบผลการต่อสู้ในหุบเขาที่เทียนไทซัวเป็นอย่างไรหรือ ผลการต่อสู้ยอดฝีมือของหกสำนักมาตรฐานล้วนเสียชีวิต บูลิมตงง้วนเท่ากับตกอยู่ในเงื้อมือมันสองแล้ว ปึงซองยี่ถามพวกว่าตอนนั้นซือโจอยู่ที่ใดหรือ ถามได้ประเสริฐตอนที่คนทั้งสองออกอาละวาดซือโจเจ้าประจวบกับเดินทางสู่แคว้นทิเบตประลองฝีมือกับลามาผู้เป็นหัวหน้านิกายมิกจงตามคำเชิญชวนของอีกฝ่ายปึงซองยี่กล่าวอย่างกระตือรือร้นสนใจว่า ฟังว่าวิชาฝีมือของนิกายมิกจงประหลาดพิสดารยิ่งมิทราบผลการประลองฝีมือเป็นอย่างไรหรือ ซือโจเจ้าย่อมได้ใช้ไม่เช่นนั้นไหนเลยกลับเข้าแผ่นดินตงง้วนได้หรือ ศิษย์ก็คาดคิดเช่นนั้น แม่ชีเทพดาเล่าว่า ซือโจเจ้าเมื่อกลับเข้าแผ่นดินตงง้วนเพิ่งพบว่าบูลิมตงง้วน ตกอยู่ในมือมารหกสำนักมาตรฐานล้วนเปลี่ยนเจ้าสำนักประพฤติผิดทำนองครองธรรม ซือโจเจ้าฉุกคิดว่ามีเลสไนเคลือบแฝงดังนั้นกล้ากุมตัวเจ้าสำนักเหลวไหลทั้งหกไว้เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้คุมหน้าทั้งสองย่อมสืบเสาะมาหาซือโจเจ้าเอง ปึงซองยี่ตากระจ่างวูบกล่าวว่า ซือโจมีสติปัญญาลึกล้ำจริงๆวิธีสงบแทนการเคลื่อนไหวทั้งสามารถกำจัดเกี้ยวเล็บฝ่ายตรงข้ามเช่นนี้ เป็นที่เลื่อมใสของผู้คนนัก นั่นก็ไม่ผิดวันที่สามหลังจากซือโจเจ้ากล้ากุมเจ้าสำนักคนใหม่ทั้งหก ผู้คุมหน้าทั้งสองก็สืบสอบมาถึง ตอนนั้นซือโจรอพวกมันในที่ใดหรือ แม่ชีเทวดากล่าวว่า ในวัดเสียวลิมยี่มอนย่อเขาเซี่ยวซิกฮง เขตภูเขาทรงซัวซือโจเจ้าใช้สิบสองกระบี่มังกรทะยานถึงท่าที่เจ็ด ก็โค่นผู้คุมหน้าทั้งสองพ่ายแพ้แต่ไม่กำจัดฆ่าทิ้งเพียงห้ามไม่ให้ทั้งสองกลับเข้าแผ่นดินตรงง้วนอีก ซือโจเมตตาการุณเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสนัก แม่ชีเทวดาเล่าสืบต่อ คราครั้งนั้นซือโจเจ้าส่งผู้คุมหน้าทั้งสองกลับทะเลตังให้ด้วยตนเองภายหลังซือโจเจ้าบอกต่อพวกเราว่าทั้งสองเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง พำนักบนเกาะร้างกลางทะเลตังไห้ซือโจเจ้าก็อยู่ร่วมกับพวกมันหลายวันคล้ายคบเป็นสหายกัน โอ้มีแต่อัจฉริยะบุรุษเยี่ยงซือโจจึงสามารถกล่อมกล่าวพวกมันละจากความชั่วร้าย ประพฤติแต่สิ่งดีงามหากเปลี่ยนเป็นศิษย์คงปิดชีวิตสามีภรรยาคู่นั้นแต่แรกแล้วคนผู้หนึ่งหากมีอายุสูงวัยขึ้นจิตใจย่อมสงบแน่วแน่ ไม่ลงมือทำร้ายคนโดยพละการเพราะอาถรรพ์การฆ่าฟันลึกล้ำ ปึงซองกี้งงงันวูบกล่าวว่า ซือโจตอนนั้นไม่ใช่อายุยังเยาว์หรอกหรือ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีแต่ซือโจเจ้าเป็นบุคคลเหนือธรรมดาไม่อาจวัดคำนวณด้วยเหตุผลธรรมดา ปึงซองยี่วกเข้าสู่หัวข้อสนทนาว่า ซือเจกบอกว่ามีคนสามารถสะกดข่มก้าวกระบี่มังกรทะยานคงเป็นสามีภรรยาคู่นี้กระมัง นั่นกลับไม่ใช่ภายหลังซือโจเจ้าบอกต่อพวกเราว่าทายาทของสามีภรรยาคู่นั้นสามารถสะกดข่มก้าวกระบี่มังกรทะยาน ปึงซองยี่กล่าวยังไม่ยอมเชื่อว่าสามีภรรยาคู่นั้นไม่ใช่คู่มือของซือโจทายาทของพวกมันไหนเลยเหนือล้ำกว่าบรรพบุรุษได้หรือตอนนั้นเราก็ขบคิดไม่เข้าใจแต่วันนี้ยามหวนนึกถึงอาบางทีทายาทของสามีภรรยาคู่นั้นไม่ได้เรียนวิชาฝีมือจากบิดามารดาของมัน ปึงซองนี้ฉุกใจคิดกล่าวว่า ซือเจกกล่าวเช่นนี้ศิษย์พอเข้าใจแล้วหยุดเล็กน้อยจึงถามว่าซือเจกวิชาฝีมือแขนงนั้นเรียกว่าอะไรหรือ แม่ชีเทวดากล่าวว่าซือโจเจ้าบอกว่าวิชาฝีมือแขนงนั้นเรียกว่าเทียนเหาะจ้ำ ก็เรียนประหารท่าร่างและกระบวนเพลงมีความเร็วเท่าเทียมกับกระบี่มังกรทะยานสามารถสะกดข่มเพลงกระบี่ซือโจเจ้าทุกวิถีทาง เด็กเอ๋ยระหว่างที่เจ้าท่องจุจจักหากพบพานวิชาฝีมือที่รวดเร็วกว่า ก้าวกระบี่มังกรทะยานมีหนามซ้ำในแขนเสื้อซ่อนเชือกสีขาวเส้นหนึ่งให้ ใช้ม้วนอาวุธศัตรูแสดงว่าเป็นผู้ฝึกปรือวิชากระเรียนประหารพึงระมัดระวังให้มากไว้ ปึงซองยี่ย่อมไม่ยอมรับนับถือแต่ไม่กล้าบอกจากปากกล่าวว่าศิษย์จำได้แล้วแม่ชีเทวดาคล้ายล่วงรู้ความในใจปึงซองยี่ยิ้มพลางกล่าวว่า เด็กเอ๋ยในใจเจ้าไม่ยอมรับนับถือกระมังศิษย์ไม่กล้าซึ่งความจริงบุรุษหนุ่มสมควรเข้มแข็งทะนงแต่นี่เป็นคำสั่งเสียของซือโจเจ้า พึงยึดมั่นโดยเคร่งครัด ปึงซองยี่รอบตื่นตระหนกกล่าวว่าศิษย์จดจำไว้แล้วเอิมเจ้าลองไร่รำแปะกระบี่มังกรทะยานที่ซือแปะเจ้าถ่ายทอดต่อเจ้าอีกเที่ยวหนึ่ง ปึงซองยี่รับคำสาวเท้าถึงกลางลานศิลาสะบัดกระบี่ไร่ลำเพลงกระบี่ชุดนั้นออกมา แม่ชีเทวดาพอชมดูจบระบายลมหายใจเหี่ยวยาวกล่าวว่า เด็กเอ๋ยเพลงกระบี่ของเจ้าเปล่งอานุภาพเพียงแปดส่วนตอนพลิกแผงท่ากระบี่ไม่อาจบรรลุถึงขั้นจิตถึงกระบี่ถึงเนื่องเพราะตอนที่ซือแปะเจ้าถ่ายทอดแก่เจ้าตัวเองเรี่ยวแรงไม่ปฏิปต่อ ไม่สามารถควบคุมสภาวะกระบี่ยืดหดได้ตามใจนึก สาวเท้ามารับกระบี่ในปือปึงซองยี่เอ่ยสืบต่อ นับแต่เราปลงผมบวชเป็นชีน้อยครั้งจะกรีดดาบไร่รำกระบี่ ซือเจ๊เจ้าแม้ร่ำเรียนวิชาฝีมือแต่ก็เป็นเพลงหมันฟาร์เมอร์โอ้เพื่อถ่ายทอดเพลงกระบี่ซือโจ้เจ้าเราไม่อาจไม่ได้รำอาวุธแล้ว ปึงซองนี้กล่าวนอบน้อมว่า ศิษย์จะจดจำจารึกพระคุณซือเจกไว้ แม่ชีเทวดากล่าวเบาๆว่า เด็กเอ๋ยดูให้ดียื่นแขนขวาสะบัดกระบี่ประกายเย็นเยียบแลบแปลบ ม่านกระบี่แผ่กระจายห่อหุ้มตลอดทั้งร่างไว้ปึงซองนี้เห็นเพลงกระบี่ชุดเดียวกันยามเมื่อซือเจกไร่ลามใช้ออกกับผิดแผกจากที่ตัวเองใช้ออก พอเพ่งตามองพบว่าทุกกระบวนท่วงท่าของซือเจก เพียบพร้อมสมบูรณ์กว่าที่ตัวเองใช้ออกจริงๆอย่างละเอียดถี่ยิบกว่ามากนักแสดงแน่ชัดซือเจกกล่าวไม่ผิดซือแปะยามเจ็บป่วยไม่สามารถใช้จิตคุมกระบี่เปล่งอานุภาพเพลงกระบี่ที่ซือโจถึงขีดสุด ในใจครุ่นคิดเพ่งตาวาวับจับจ้องมองสภาวะกระบี่ที่ฉลับแปบปาบ ดุจมังกรทะยานเขาซือเจก ปริบตานั้นเรียนรู้เคล็ดความพลิกแผงไม่น้อยได้รับประโยชน์อเนกอนันต์เห็นแม่ชีเทวดาร้างกระบวนท่ากลับโอบกระบี่ป้องอกถามว่าเจ้าชมดูเข้าใจหรือไม่ บึงซองนี้กล่าวว่าศิษย์แม้ชมดูอย่างจดจ่อแต่ไม่สามารถจดจำเคล็ดความพลิกแพลงในเพลงกระบี่ได้หมดสิ้น อย่างนั้นเจ้าไร่ลำแปดท่ากระบี่ที่ซื้อแปะเจ้าถ่ายทอดให้ออกมาทีละท่าหากเราพบว่ามีที่ใดไม่ถูกต้อง จะชี้แนะแก่เจ้า พางส่งกระบี่คืนให้ ปึงสองยียื่นสองมือรับกระบี่มาสืบแทงอย่างเช่มช้ากระบี่หนึ่ง นี่เป็นท่าแรกเริ่มต้นของแปดกระบี่มังกรทะยานนำไปหุ้นโทบู ขับเมฆคายหมอกพอสะบัดควงกระบี่วูบพลังกระบี่ปกคลุมพื้นที่รัศมีหนึ่งวาในระยะสิบเก้ายากยืนหยัดทรงกายได้ กระบวนท่านี้มีท่วงท่าพลิกแผงสามท่าปึงซองยี่พอใช้จบเห็นแม่ชีเทวดาโพธิสัตว์กล่าวว่า ประเสริฐมากเจ้าเรียนรู้กระบวนท่านี้ได้แปดเก้าส่วนเพียงแต่ยังไม่อาจพลิกแพลงท่วงท่าที่สามได้อย่างเต็มที่ หากแม้ตอนขวางกระบี่ตวัดขึ้นสามารถลอยตัวขึ้นแปดเชี่ย จะมีอานุภาพเพิ่มพูนสองเท่า ซือเจกตอนขวางกระบี่ตวัดขึ้นคนถือกระบี่ไม่อาจลอยตัวขึ้น ซือโจเจ้ามีความสามารถอยู่ที่กระทำในสิ่งที่ผู้คนไม่อาจกระทำ เด็กเอ๋ยมอบกระบี่ต่อเรา ปึงซองอีสาวเท้าไปยื่นส่งกระบี่ให้ แม่ชีพระเทวดากล่าวว่าคอยดูให้ดีขยับกระบี่ในมือขวาไร่ลามท่าขับเมฆคายหมอกออกมา เห็นประกายกระบี่แผ่กระจายดูไปไม่กล้าแข็งกว่าปึงซองนี้เท่าใดแต่เมื่อพลิกแพลงถึงท่วงท่าที่สามขณะขวางกระบี่ตวัดขึ้นพันโผกายขึ้นจากพื้นเจ็ดเชี้ยสภาวะกระบี่จึงขยับกว้างกว่าปึงซองยี่มากนัก ปึงซองยี่ร้องโพว่าท่ากระบี่กล้าแข็งกว่าศิษย์จริงๆแม่ชีเทพดากล่าวว่าเจ้าทดลองใช้ดูปึงซองยี่รับกระบี่มานึกทบทวนท่าร่าของซือเจกเมื่อครู่ไล่ลามตามนั้นเที่ยวหนึ่ง อย่าได้เห็นแม่ชีเทวดาขวางกระบี่ลอยตัวอย่างง่ายดาย ตอนที่ปึงซองนี้แสดงตามนั้นรู้สึกกระภายใน ยากผนึกตัวตอนขวางกระบี่ตวัดขึ้นลอยตัวได้ไม่ถึงหนึ่งเชี้ย ปึงซองนี้ทดลองติดต่อกันสามครั้งล้วนเป็นเช่นนี้สร้างความลำบากใจยิ่งร้างกระบี่กลับกล่าวว่า ซือเจกสิทธิ์โง่เขลาไปแล้วแม่ชีเทวดายิ้มพลางกล่าวว่า นี่เนื่องเพราะเจ้าไม่เข้าใจเคล็ดความพลิกแพลงอย่างชัดแจ้ง ยื่นมือหยิบฉวยกระบี่ของปึงซองยี่เอ๋ยสืบต่อ เด็กเอ๋ยชมดูให้ดี คราครั้งนี้นางไร่หลามเคล็ดความพลิกแพลงอย่างแช่มช้าปากอธิบายว่าสมควรโคจรพลังอย่างไรไร่ลามกระบี่อย่างไร ปึงซองยี่เบิ่งตาจ้องมองท่าร่างแม่ชีเทวดาโดยไม่กระพริบ พลันเข้าใจในบัดดล ที่แท้เมื่อครู่ปึงซองงี้ที่ไม่อาจลอยตัวขึ้นเนื่องเพราะโคจรพลังไร่ลามกระบี่ไม่ถูกต้อง ขณะขวางกระบี่ตวัดขึ้นจึงไม่สามารถเกรงกำลังลอยตัว ปึงซองงี้พอเข้าใจโห่ร้องว่า สิเข้าใจแล้วรับกระบี่คืนจากแม่ชีเทวดาไร่ลามตามนั้นเที่ยวหนึ่งสะบัดกระบี่ลอยตัวทะยานถึงสี่เชี้ย แม่ชีเทวดาโมสิสากล่าวว่า เป็นเช่นนี้เองขอเพียงเจ้าลอยตัวขึ้นสูงได้หนึ่งวา นับว่าฝึกปรือเพลงกระบี่ท่านี้ถึงจุดสุดยอด ปึงซองอีรับคำฝึกซ้อมกระบี่สืบต่อ